สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมซื้อปลาเต๋าเต้ยมานะครับ จะมาทอดนะครับ ยังไม่ได้หมักเลยควักไส้ออกแล้วก็บั้งครับผม นี่ เขาว่ากินได้ทั้งตัวทั้งก้างเลยนะครับ ทั้งหัวเลย ก็ซื้อมาลองดูครับกิโลละ100ครับผม ถ้าตัวใหญ่กิโลละ600ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปหมักกันครับผม หมักเรียบร้อยครับ ใส่ภูเขาทองแล้วก็ ผงปรุงรสน้ำมันหอยครับแล้วก็พริกไทยครับผม ไม่มีแป้งเลย หมักเรียบร้อยครับผม ตั้งน้ำมันให้ร้อนๆครับ ต้องรออีกสักพักครับผม น้ำมันได้แล้วครับผม รู้ว่าทอดปลาเนี่ยมานั่งรอเลยนะ นั่งรอเลยนะรู้ว่าทอดปลาหน้าเนี่ยนอนรอเลย ยืดยาวเลยทีเนี้ยยืดเยอะเลยนะ
เร็วๆหน่อยค่ะ
ยืดเลย
เร็วๆหน่อย
เมื่อวานก่อนก็เป็นเนื้อ
แม่คงไม่เอง
น้ำมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ ต้องปล่อยไว้ก่อนครับผม ปัญหาเกิดแล้วครับผม ไฟเบามากเลยครับแล้วมันทำให้น้ำมันไม่ร้อนแล้วปลามันจะ เละนะครับ ไม่ไฟยังไม่ขึ้นสีเลยครับเนี่ย จับก็ ขาด เนื้อหลุดหมดไม่สวยครับ ไม่ได้เรื่องแล้ว ต้องไฟร้อนๆน้ำมันร้อนๆจวด นี่ผมจะเอาขึ้นนะครับ ได้ครับตัวนึง ต้องค่อยๆทำครับ ลงอีกครับ เฮ้ยเปิดประตูเองด้วย นึกว่าคนเปิดประตูแมว แมวเปิดประตู
ก็ไม่เห็นแมวที่ไหน
ถ้าไม่เห็นแมวนี่กูว่าหลอนไปแล้วนะ เนี่ยเปิดประตูมาเฉยเลย ส้ม
น้องก็
นี่นะครับ ปัญหาคือมันจะติดกระทะนะ มาแล้วครับ ตัวหนึ่งติดแล้วครับ ก็จะเอาลงให้หมดเลยนะครับผม หมดเลย นี่ครับ นี่ครับสภาพ <laughs> สภาพไฟไม่ร้อนน้ำมันไม่ร้อนครับผม ก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ ไฟไม่ร้อนแก๊สไม่แรงครับ มันจะเป็นสภาพแบบนี้ครับ ผิดพลาดครับวันนี้ ผิดพลาดอย่างแรง โอเคครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
น้ำมันรสชาติแปลกๆ มันไม่อยู่เพื่อน ไม่รู้อะ
เป็นยังไง
เป็นที่น้ำอะ
ไม่ใช่แก้วกันเท
ลาบหมู เนื้อหัวครับ นิ่มมาก อร่อย